สวัสดีค่ะ
สี่นะ
หนูชื่อเด็กหญิงมนันพัฒนานนท์เจริญ ป ห้าทับหก วันนี้หนูจะมาทำหัวข้อเรื่องวิทยาศาสตร์รอบตัวเรา วันนี้หนูจะมาทำเรื่องฟ้าทะลายค่ะ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรก็คือ แก้ไอ แก้เจ็บคอ แก้ไข้ แก้โควิดค่ะ สำหรับคนที่เป็นโควิดสามารถรับประทานได้นะคะ จะรับประทานแบบใบสดๆ หรือว่าจะเอาไปต้มหรือว่าจะทำเป็นแคปซูลนะคะ เราจะมาปลูกต้นฟ้าทะลายโจรกัน เราจะมาขุดหลุมกันก่อนนะคะ เราขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ เอาไปปลูกนะคะ นี่เลย อึ๊บ นะคะพอเราพอเราเอาดินนะคะใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาดินที่เราขุดนะคะกลบมันลงไป เราต้องกลบให้มันสูงๆเลยนะคะ
หมอกีตาร์รักษาได้ปะคะโควิด ฟ้าทะลายโจรรักษาได้ไหมคะคุณหมอ ไม่รู้เหมือนกันเหรอ โฆษณาแต่ปกติไม่รู้เหมือนกัน พอมีเส้นทาง
พอเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารดน้ำต้นไม้กัน
พ่อทางที่ส่งดูเหรอ
สวัสดีค่ะ